เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดือนแก้วกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Minecraft นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับ ใบไผ่นะเนาะ แต่เราไม่ต้องการใบไผ่ แต่เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านชิโนสเกะแบบถ้าไม่มีของไม่มีแม่ไม่มีพ่อไม่มีไม่มีฮิมาวาริไม่มีชิโร่ โร่แล้วเราจะสร้างแล้วเราจะสร้างว่าแบบในฝันของชิโนสเกะได้หรือไม่ไปดูกัน นี่ ชิโนสเกะใส่เสื้อสี ไม่นี่เสื้อสีแดงกางเกงสีเหลือง ใช่ไหม เออใช่ละ เสร็จแล้วเราก็ อืมได้แล้วแต่เวลาไปสร้างกันเลยเราจะเอาตามชุดของชิโนสเกะไป แล้วเออ ตรงนี้มีเบาะว่างอยู่ว่ะ ทุกคนอันนี้เหมือนถ้ำอ่ะ ลองเข้าไปดูหน่อยดิโอเค อันนี้อันนี้เราจะไม่ก่อกวนบ้างนะคะ มากนะ เพราะว่าเราเป็นคนดี ไม่มีใคร ทำอะไรเราได้หรอกว่า ไป วันแรกเราจะเริ่มสร้างฐานก่อนเลย ฐานเราจะเอาเป็นกี่บล็อกดีนะ แล้วแต่ทุกคนอันนี้เราจะเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตามนี้นะคะเจ็ดแล้วกัน เอาแปดเอาแปดเออทุกคนเอาแปดนะ ถ้าใครอยากสร้างตามอ่ะ ทีนี้จะเท่าไหร่ก็ได้ ให้สวนตัวของชิโนสเกะให้สวยงามหน่อยต้องมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ชิโนสเกะต้องเป็นแมคโดนัลด์ ผมชื่อโนฮาระ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเป็นคลิปหน้าเราถ้าเราจะมาสร้างแบบ เราจะมาสร้างสระว่ายน้ำในฝัน ของชิโนสเกะว่ามันเราจะจินตนาการ ตามดูนะคะว่ามันจะสวยไหม ใครไม่สวยกดหนึ่งไม่สวยกดสองแล้วกันนะ จะกดหรือไม่กดก็ได้นะคะ ชิบ ชิบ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 ทุกคนอันนี้เหมือนอะไรปะ เออมันเหมือนกับอะไรนะ ไม่น่าจะเหมือนแล้วมั้งอะ ทุกคนสีเสื้อของชิโนสเกะแปลก แปลกนะ ใครว่าแปลกกดหนึ่งแล้วกัน ชึบอะชึบอะชึบอะชึบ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 เราเป็นคนที่ชอบหน้าต่างมาก แล้วเราต้องปูพื้นให้เป็นสีเหลือง ชื่อชื่อแปลว่า เสื้อฉันจะเป็นสีแดง แล้วก็เกงเป็นสีเหลือง แต่สวยไหมล่ะเธอฉันว่าไม่น่าสวยอะ ดูจากสภาพก็รู้ อันนี้ก็คือ อี พี หนึ่งอยู่เนาะ อันนี้เราจะเอาแบบคลิปสั้นอ่ะกดโดนเฉย แล้วเราจะสร้างเตียงนอน โอ้ถึงแม้ว่ามันจะไม่สวยก็ตามแต่ ได้สแก่ท่าพี่สาวสวยๆข้างหน้าเราจะสร้างแบบสวยๆอันนี้เราไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะ อยากเรียกว่าฉันไม่เต็มใจ เอาสีเหลือง เออเป็นแบบนี้แหละ คนพอได้ไหมอะ ไม่น่าได้มั้ง เดี๋ยวฉันขอไปสร้างข้างบนแล้วก่อนนะ ชึบชึบชึบเอาแบบนี้เอามาได้ ทำแบบนี้สิ เออทุกคนเราลืมเอาสีแดงมาด้วย แดงแดงแดง แดงอยู่ไหนนะแดงเอ้ยแดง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 นี่ไงสีแดง สีแดงของเรา ชึบชึบ ชึบชึบชึบ แบบนี้ไปแหละ แล้วก็เอาตรงนี้แบบนี้ ทุกคนจะเอาหลังคาเป็นสีอะไรก็ได้นะอย่า อย่าเพิ่งมาทำตามฉันฉันขอบอกเตือนไว้ก่อนเลย ถ้าอันนั้นก็ sorry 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 ใครยังไม่ทำก็โชคดีก่อนแล้วกันนะ ชึบ ปิดได้แล้ว อันนี้เอาเป็นกำแพงนี่ อันนี้ เทานี่ ชึบ ชึบ ชึบเออประมาณเท่านี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ชึบ ชึบ เอาเหลือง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  อันนี้คือตามสีของมันนะ อย่าเราอย่าคิดนะว่าฉันจะเอาสีอื่นอะ อันนี้อันนี้ เออทำแบบนี้ดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ตามกี้ก็ถูกแล้วปะ เออจริงด้วย